คำว่าทานนั้น แปลว่าการให้ จัดเป็นวิธีการทำบุญอย่างหนึ่ง แต่ว่าการให้นั้น ไม่ใช่เป็นของง่ายๆ เพราะจะต้อง ไปรบกับกิเลส ก็คือตัวตนี ให้ชนะได้เสียก่อน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ถ้าคราวใด จิตของพวกเรานั้น เป็นกุศล คิดจะทำบุญ ก็ขอให้เรานั้น รีบทำทันที อย่าผัดวันประกันพรุ่ง หรือหมายถึง เจตนา ที่เป็นเหตุให้เกิดการให้ และหมายถึง วัตถุสิ่งของที่ให้ เพราะฉะนั้นแล้ว ทานจึงเป็นได้ทั้งนามธรรม และรูปธรรม ถ้าหมายถึง เจตนาที่ให้ ก็เป็นนามธรรม ถ้าหมายถึงวัตถุสิ่งของ ที่ให้ ก็เป็นรูปธรรม ในที่นี้ จะขอกล่าวถึงทาน ในความหมายทั้งสองอย่างนี้รวมๆกันไป เพราะการให้ทานนั้น ทางพระพุทธศาสนา ประสงค์ให้รู้จักเลือกให้ ก็คือว่า เลือกบุคคลผู้รับว่า เป็นผู้สมควร ที่จะรับวัตถุสิ่งของให้เหมาะสม และตั้งเจตนาให้ดีว่า เพื่อบูชาหรือสงเคราะห์ พร้อมทั้งรู้จักประมาณ ให้เกิดความสุข ทั้งแก่ผู้ให้ ทั้งผู้รับ ในสุภาษิตทั้งหลายนั้น กล่าวถึงการให้ทาน ในบุคคลที่ไม่ควรให้ ก็คือบุคคลผู้เป็นอันธพาล ไม่มีศีลธรรม และบุคคลอกตัญญู ไม่รู้จักบุญคุณของบุคคลอื่น เพราะว่าการให้วัตถุ สิ่งของแก่บุคคลเหล่านี้ ทานย่อมไม่มีผล ไม่มีประโยชน์ ทั้งยังจะนำโทษ หรือความทุกข์มาให้ แก่ผู้ให้ทานอีกด้วยเช่น เราให้อาหารแก่พวกโจร บางครั้งพวกโจรมันกินอาหารเสร็จแล้ว มันอาจที่จะไปปล้น และทำร้ายบุคคลผู้ให้ทาน แล้วยังจะไปปล้น และทำร้ายผู้อื่น ก่อความเดือดร้อนให้แก่ผู้อื่นอีกต่อไป เพราะเหตุว่า ไม่ได้ให้ทาน ในบุคคลที่ควรให้ บุคคลที่ควรให้คือบุคคลที่ เป็นผู้มีศีลธรรม เช่น พระภิกษุสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดี ซึ่งให้ทานแก่พวกท่านแล้ว นำมาซึ่งประโยชน์ฝักฝ่ายฝ่ายเดียว บุคคลผู้ใด ให้ทานแก่บุคคลผู้เป็นอันธพาล ไม่มีศีลธรรม และไม่ให้แก่บุคคลผู้ที่ควรให้ ผู้นั้นย่อมถึงความเสื่อม คือความทุกข์ ความเดือดร้อน ทางตรงกันข้าม บุคคลผู้ที่ให้ทาน แก่บุคคลที่ควรให้ คือผู้ควรรับทาน มีพระภิกษุสงฆ์ที่ประพฤติปฏิบัติดีเป็นต้น ย่อมถึงความเจริญ คือความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และเราจะพบความสุขสงบตลอดไป